MOLOG เราเป็นบริษัท Tech Startup ที่ทำเรื่อง Logistic Technology ทำตัวแพลตฟอร์มทางด้านโลจิสติกเนี่ยครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นระบบ WMS TMS แล้วก็ OMS ที่สามารถตอบโจทย์ในอุตสาหกรรมทั้ง SME และก็ Enterprise ระบบโลจิสติกเนี่ยเป็นระบบที่จะต้องอาศัยคนทำงานระดับปฏิบัติการ ซึ่งนั่นแปลว่าการ support เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นแล้วจุดเด่นของเราเนี่ยที่ฉีกเหนือคู่แข่งก็คือเรื่องของงาน support เราสามารถ support ได้ในภาษาไทย การ develop แก้ไขโปรแกรมอะไรได้ที่รวดเร็ว ถึงเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยแต่ว่าเรามีระบบการทำงานที่เราพยายาม develop มาอยู่ตลอด ในแต่ละแผนกเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น framework ที่เรียกว่ามีขั้นมีตอนเห็นภาพชัด เขาจะสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ว่าเฮ้ยระบบการทำงานของเราเนี่ยมันเป็นโมเดลที่ไม่ได้แพ้บริษัทใหญ่ๆ มีลูกค้าหลาย ๆ เจ้าของเราเขาก็จะบอกว่าถ้าไปอนาคตเนี่ยต้องไปกับ MOLOG คนที่จะเข้ามาจอยกับเราเนี่ยคุณจะมาได้เรียนรู้ในสิ่งที่ถ้าเกิดเป็นในมุมเทคโนโลยีเนี่ยก็คือเราพยายามจัด Tech Stack ที่ทันสมัยเสมอ คนทำงานแต่ละคนเนี่ยจะได้รับมอบหมายงานที่เจาะจงเข้าไปในเทคโนโลยีเหล่านั้น จนคุณเนี่ยสามารถที่จะเป็น Expert ใน framework เหล่านั้นได้เลย
ต้องบอกว่าเราไม่มีในเรื่องของระดับเลเวลในการทำงานละกัน เพียงแต่ว่าตำแหน่งที่เราได้รับมาเนี่ยเราจะระบุการทำงานที่ชัดเจน MOLOG เองนะครับเขาค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะครับแล้วก็ยินดีรับฟังความคิดเห็นของน้องๆ เราไม่จำเป็นว่าเราจะมีกฎตายตัว เราจะต้องใช้เทคโนโลยีนี้ตายตัวนะครับเพียงแต่ว่าเรานำ process หรือกระบวนการต่างๆ ที่ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้ให้กับทีม สิ่งที่ประทับใจใน MOLOG เนี่ยคือเป็นเรื่องของทีมเวิร์กเราไม่ได้มีตำแหน่งมาเพื่อเว้นเป็นกำแพงระหว่างตัวเราเองกับตัวน้องๆในทีม น้องๆในทีมเนี่ยยินดีที่จะช่วยเหลือพี่ๆแล้วก็พี่ๆเนี่ยจะลงไปทำงานกับน้องๆด้วยเช่นกัน
ตัวฟ้าเองเนี่ยมาจากบริษัทข้ามชาติมาก่อน ซึ่งเราก็เอามาปรับใช้กับที่นี่ มีอะไรก็เอามาเสนอนะคะว่าทำแบบนี้ดีไหม คือถ้ามันไม่ดีก็แค่ว่า ปล่อยมันไปไม่มีใคร blame กัน แต่ถ้ามันดีแล้วก็ continue กับมันต่อไป แล้วก็ทีมหลังบ้านเองทางทีม dev ทีม support ลูกค้าจะ feedback กลับมาเสมอว่าทีม support น่ารักจังเลย <laughs> ลูกค้าทักมาทีม support ตอบกลับไปได้ดี เราก็มีความภูมิใจในทีมของตัวเราเอง ในฐานะเซลล์เราก็จะรู้สึกว่าเราสามารถไปขายต่อได้ แล้วก็upsell กับลูกค้าเจ้าเดิมๆได้ด้วย จุดเด่นของเราคือเราเป็น rare item เพราะว่าดูแล้วในเมืองไทยอะค่ะที่เป็น logistic platform อะ MOLOG อะจะเป็น rare item มากสำหรับ product ของคนไทย ที่จะ go ไปอาเซียนละกัน
ด้วยตัวสวัสดิการเนี่ยจัดเต็มได้จัดเต็ม มีขนม flexible hour อย่างเช่นช่วงโควิดช่วงนี้เรามีการทำ Office Hybrid มีการที่จะทำให้พนักงานเนี่ยรู้สึกว่าการทำงานเนี่ยมี relaxing เนาะเพราะว่าเรามีเกมให้เขาเล่น สามารถที่จะขอหนังสือในการเรียนหรือว่าคอร์สออนไลน์ได้ตลอดเวลา
ชอบเพื่อนร่วมทีมค่ะ คือแบบทำงานก็มีความคุยกันได้เฮฮาปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ก็จะมีตัวของ Business Logic ได้มาจากที่นี่เต็มๆเลย เป็นการ sharing ระหว่างคนสู่คน เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยจากเดิมเนี่ยเราไม่มีความรู้แล้วเราก็จะมีความรู้มากกว่านี้ในการที่เราเสิร์ฟให้กับลูกค้าหลาย ๆ เจ้าต่อไปครับ
ที่เนี่ยค่ะมีแต่คนเก่ง คนเก่งๆเขาจะคอยมาแนะนำเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ ให้เราได้พัฒนาตัวเองไปด้วย
บรรยากาศมันการทำงานเนี่ยเราจะสัมผัสได้ตั้งแต่แรกเลยว่าเอ้ยเนี่ยพอคุณเข้ามาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าได้ซึมซับเกี่ยวกับ MOLOG เข้าไป เราจะแชร์ทุกวิถีทางเนี่ยทำให้คุณเข้าใจ วัฒนธรรมตัวองค์กรวิธีการทำงาน คุณจะเป็นหนึ่งในพนักงาน MOLOG ที่ก้าวไปด้วยกับเราครับ
สำหรับคนที่อยากจะมาร่วมงานกับเรานะครับ สิ่งหนึ่งเลยคือ คุณต้องมีความตั้งใจมีไฟในตัวเองก่อน ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเก่งมาตั้งแต่แรกนะครับ เราสามารถที่จะมาจอยกันเพื่อที่จะพัฒนาในส่วนนี้ต่อไปได้ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง และ MOLOG Tech จะทำให้คุณแสดงศักยภาพของตัวคุณเองออกมาแน่นอนครับผม
ไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก มันคือปลาเร็วกินปลาช้า เพราะฉะนั้นเราก็คือปลาเร็วค่ะ บุคลิกหรือว่าความเป็นเซลล์หรือ support ทีมเรา เราอยากให้มีความเร็ว แล้วก็ customer first
หลาย ๆ คนชอบบอกว่าที่นี่เปิดโอกาสให้ได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็ได้ทดลองงาน ต่อให้ไม่ได้มีประสบการณ์ใน stack ที่ทางเราเคยทำอยู่นะ เราก็ยินดีที่จะให้น้องเข้ามาแล้วก็มาลองในการที่จะให้พัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ ยินดีต้อนรับน้อง ๆ ทุกคนเข้าสู่บริษัท MOLOG Tech ครับผม